แล้ว ตรวจเรียบร้อย ครับ ก็สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับตลาดสะพานสี่ใช่ไหม วันนี้ผมชื่อสาธิตนะครับ นามสกุลปิตุเตชะเป็นสสที่ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะครับวันนี้ผมมากับผู้ใหญ่ของจังหวัดหลายท่านนะครับ ท่านแรกท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองนะครับ นายแพทย์สุนทรเหรียญภูการกิจนะครับ ท่านที่ปรึกษาท่านสมศักดิ์นะครับแล้วก็ ท่านนายอำเภอปลวกแดงนะครับซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ คนนี้รู้จักเปล่า เขาเรียกว่าเป็นคลัสเตอร์โดยเฉพาะตลาด นะโรงงาน เพื่อที่จะเป็นการ ควบคุมขีดวงไม่ให้มันมีการระบาดมากขึ้น ใช่ป่ะใช่ป่ะนายอำเภอ <laughs> ตัวเลขผู้ติดเชื้อนะ <laughs> ท่านผู้ว่าก็สั่งการว่า ในโรงงาน
ยากอยู่แล้ว และยังมีโดนมาตรการนั่นนี่อีกกลับบ้านก็ต้องกลับก่อน3 ทุ่ม ตลาดก็ต้องปิดก่อน2 ทุ่ม นะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่ทำแบบนี้ เราจะมีคนป่วยวันละ 6-7 หมื่นคน แล้วจะรักษากันยังไง เราสามารถคุมตัวเลขอยู่ระยองได้สัก300-400นะครับก็ยังพอมีเตียงให้เราอยู่ เห็นไหมครับตอนแรกๆของปลวกแดง กว่าจะเข้า สู่ระบบได้โดน สีเหลืองก็เป็นสีแดง วันนี้เราตายไป50
นี่ มีหน้ากากป่ะลุง นี่หน้ากากอะไรหน้ากากผ้า กระดาษผ้ากระดาษ
ครับผมสำหรับในวันนี้นะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านดร.สาธิต ปิตุเตชะครับผมท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองครับผมท่านชนะเอี่ยมแสงนะครับท่านนายอำเภอปลวกแดงนะครับ รวมไปถึงในส่วนของตัวแทนจากองค์การบริหารส่วนตำบลไม้พรครับผมนำทีมโดยท่านรองนายกนะครับวรุชนามิตรครับผมรวมถึงในส่วนของหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะครับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลปลวกแดงท่านสสอำเภอปลวกแดง
วันนี้ผมชื่อสาธิตนะครับนามสกุลปิตุเตชะเป็นสสระยองแล้วเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขด้วย วันนี้มา ออกหน่วยตรวจ เชิงรุกแล้วก็ฉีดวัคซีนไปด้วยเป็นนโยบายของจังหวัดนะครับแล้วผมก็ได้ดำเนินการตอนนี้เรากำลังอยู่ขั้นตอนรอฉีดวัคซีนใช่ไหมเพราะว่าอะไรเพราะเราไม่มีตรวจแล้วผลเป็นยังไง ผลเป็นไง ผมเป็นลบใช่ไหม ลบนี่คือติดเชื้อใช่ไหม ไม่ติดนะ ลบนี่คือไม่ติดนะแล้วถ้าบวกอ่ะ บวกติดต้องไป